ครับผม เจอกันอีกแล้วครับช่างหนูครับผมช่างหนูวิเศษ ก็วันนี้จะพามาซ่อมตู้เย็นเพิ่งมาใหม่ๆนี่เองคือนี่อาการของมันคือนี่น้ำแข็งเย็นบนไม่เย็นล่าง ครับผมเต็มหมดเลย เดี๋ยวผมจะพาเปิดดู ครับผม นี่ เห็นไหมมันมีวิธีระเบิดน้ำแข็งนี้ให้ไวขึ้นก็ไม่ยาก นี่ครับเทอร์โม เป่าออกไปเลยไม่ต้องรอถ้ารอนานไม่ไหว เสียเวลา เดี๋ยวเอาสว่านแป๊บ ค่อยๆแกะออกมา นี่ครับเอาพัดลมออกก่อน จะแกะยากสักหน่อย มันก็สู้เราไม่ได้หรอก นี่ บานทุ่งเลยครับ แล้วแกะ อันนี้คือ เห็นไหมครับนี่เรียกใบเมนทอน เราดูนี่ก่อนเลย เพราะว่า ก็จะตรวจสอบอีกวิธีหนึ่ง อย่างไว้ยังรู้เลยว่าไอ้ตัวนี้เสียไม่เสีย เพราะมันคงวัดยังไม่ได้หรอกเพราะว่าเราตัดอย่างนี้ออกเลย ตัดอย่างนี้ ตัดแล้วปอกสายไฟออกมาอย่างนี้ คือการตรวจเช็คทางลัด อยากรู้ว่า ใบเมนทอนมันเสียไหม นี่ทีนี้เรามาดูด้านล่าง ด้านล่างตัวนี้มันเป็นนาฬิกา แล้วถอดออกมา รู้สึกว่าจะไม่มีแล้วล่ะน็อต มันติดล็อกอยู่ ครับอันนี้เอาหลอดไฟมันออกก่อนเดี๋ยวมันจะขาด เพราะมันกระทบกระเทือนมันก็จะขาดได้ แล้วเปิดมาอย่างนี้ อันนี้เป็นเทอร์โมปรับความเย็น ปล่อยมัน นี่ออกมาจบ นี่มันจะอยู่ตำแหน่งนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ ทีนี้เรา วิธีการตรวจสอบเราเสียบปลั๊กเลย นี่ดิเด็กๆเยอะหมด เสียบปลั๊กเลยครับ เสียบไปคอมมันเดินอะ สรุปไปง่าย แล้วเดี๋ยวลืมเดี๋ยวไขควงแป๊บ นี่ เราก็นี่มันเป็นเลกลางมันตัวเนี้ย เราจับดูมันจะสั่นมือแสดงมันเดินอยู่ แล้วตรวจสอบว่ามันเดินดูเข็มเนี่ยลูกศรมันอะเรา หมุนไขควงเนี่ยหมุนตามศรนี่เลยหมุนเสียงดังปึ๊ก ให้คอมมันหยุด นะเอาไขควงโตหน่อย ลมมันเล็ก ครับหมุนไปเงี้ย มันดังแต๊กแต๊กไปเรื่อย คอมหยุดละหมุนจนคอมหยุดค่อยๆหมุนนะถ้าหมุนไวไม่ได้หมุนไวแล้วก็มันจะเลยล็อก พอคอมหยุดสักเดี๋ยว จับดู อันนี้มันสั่นอยู่ แสดงว่าไอ้ตัวนี้มันทำงานต่อ ทีนี้เรามาจิ้มดูนี่ด้านบนนี่ มันเป็นขดลวด นะมือแตะดู นี่แสดงว่า ตัวเนี้ย ใบเป็นท่อนเนี่ย เสียครับ เสียชุบมันตัดต่อไม่ได้ นี่ครับระวังไฟห้ามมีนี่มันร้อนแล้วไอออกไปแล้วไอร้อนออกมาแล้วไหมเห็นไหมนี่ ไอร้อนออกมาเลยเพราะว่าลวดมันแดงเพราะเราผมได้ต่อตรงมันไว้ ทีนี้ก็รู้แล้วก็ทีนี้ก็ เปลี่ยนตัวนี้จากการเปลี่ยนตัวนี้เลยเอาน้ำแข็งมาหมดแล้วเปลี่ยน ต่อใหม่ต่อไปแล้วประกอบไปอย่างเดิม ก็มีเท่านี้ครับผมก็จะเย็นปกติแล้ว ครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ช่างหนูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมชอบก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยนะครับกดติดตามนะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ไม่หามันดอก